ยังอยู่วะหลังต้นไม้ชุบกันอยู่
โอ้ขอแล้ว เจ็บมากเลือดเหลือแบบนัดเดียว
เหลือเหลือเหลือหลังหินข้างหลัง
เว้ยเหลือหลังหิน
น่าจะเดินมาแล้วพี่
ขวาขวาขวามาแล้วพี่ไอ้ มาเขียดตรงส้ม
นอนอยู่ปะน่ะ
หน้าเพียเลย
ขวา
ขวานะขวาต่ำ
ล่าสุดอยู่หน้าเพีย
อ๋อ
เว้ย สวยครับสวยครับเฮลมี่
สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยลวงเยอะบ่อย
พี่กูลองดังจัด
เว้ย
บ้านระเบียงมีปะพี่โจ
มีมีมีเฮ้ยวิ่งหนีไอ้เหี้ย
ครับ เว้ย
ที่ไหนแล้ว โอเค
สามตัวที่วิ่งหนีอ่ะน่าจะดึงกันน่าจะช้าอยู่ แถวนี้นะมักเหลือง
เดี๋ยวผมขับไปยิงมัน
มันไม่มีรถเอาเปล่า
มีพี่มี
ตรงไหนพี่
แถวมักเหลืองเลย
อ๋อเห็นละ
ล่างเนินอ่ะ
โอ้เอโต้
เหยียบแม่งเลยแล้วกัน สึบ
เฮ้ย
แล้วมันมีไกลๆด้วยวะ โอ้ยโอ้ยยิงติดหัวไปอีกเหลือเชื่อ
หน่อยพี่โจผมขับยิง
เฮ้ยเธอซ้าย
อ๋อ
โอ้
ก็ซ่อนอยู่เลย อัน มายิงซ้ายหน่อย
แล้วก็
ไป
เฮ้ยบนหัวพี่
ตรงไหน
เสียงบนหัวเลย
บนหัว
รถจอดเหรอ
กิ๊กกิ๊กอ่ะ
Marked a location.
พี่ดีเนียนรถจอดใช่ปะ
อยู่ทางขวาแล้ว
นะครับกวนให้
เดินสวนด้วย
ถูกไปละกัน
แปดเอ็ดแปดเอ็ด
มันจะตัวเดียวอ่ะตอนเนี้ยน่าจะเพื่อนมันแหละ
เดินหาอยู่
เดียวไปทางขวา
เออมันคานจะคานขึ้นไปในเพื่อนมันแถวหินนะวะ
ไม่ไม่เลยหินไป
เอ้ยขวาขวา ต้นไม้ต้นไม้ หัวแตกหัวแตกโอ้โห
เชื่อมันนอนอยู่ไหนวะ
โอ้
เอ้ยมันนอนไม่ถึงต้นไม้
หมดแล้ววะ
โอ้ยกูล้มอีกแล้วเอ็ดแม่ จริงเหรอวะ โอ้ยกูเครียดว่ะ
เล่นแรงยังไงให้มันก็แข่งไอ้เหี้ย
รถดีวะผมเดินก็ได้
กูไม่น่าลายมูฟเลยไอ้เหี้ย
แต่ว่ากี่มาข้างหน้า
ลาย
ชิดแล้วไปเจ้า
จะเอาเหรอ
โอ้ย
เอ๊ะ หัวตัวหัวตัวตัว แบกเข้าวงอะดิ ระเบิดไปไหนพี่โจมันไม่ได้ปั๊มยาเดินมาเรียกคนหนึ่งคนปั๊มยา เล่นออกก็ได้ผมคานไปรอหลังเนิน
ไอ้อยู่ซ้ายต้น
เฮ้ย
โอ้โห
สร้างนะตัวเนี้ย
สองตัวเลย
สาม
สามเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังเนินตัวนึง
เฮ้ย
ไปพี่ไอ้ลงเนิน
อะไรที่สร้างนะ
วิ่ง
กูนึกว่าต้นไม้ไอ้เหี้ยหลังหิน
ค่อยมาขับมาให้ผมอย่างคมดิ
ไม่สองก็สามอ่ะเสียงมัน
ผมว่าฟุกว่ะตรงเนี้ย
ตุบตุบ
ให้คมเกิน
ป้าไปอะหลังหินอ่ะอยู่ตัวหนึ่งแน่นอนชุดผ้าตัวนี้
จุดนี้เหรอ
หินทางซ้ายขอบวงเลย
นี่เหรอ
เออแล้วเราหลังสโมก
มี ไม่โผล่มาเลยวะ
เดี๋ยวลูกเดียวละเก็บไว้ก่อน มันเนี่ยถอยลงเนินไปแล้วอะ หลบระเบิด
เบียร์ตรงห้องน้ำมายิงฟรี
บักกี้อยู่ไหนวะ
อยู่นอกวง
บักกี้เราอะเฮ้ยมันนอนอยู่นอนอยู่เนินซ้ายนี่ลอยมา พี่ไอ้ด้วยนะผมจะเล่น
อืมฮึ ขับรถออกตัวนี้
น่าจะมีแค่สอง
จอดใต้เนิน
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้
โอ้ยขอเดียวก็ไม่ได้
รอด
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยยังไม่รอดยังไม่รอด รอดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยขวา
ส่วนดิพี่ส่วนดิ
นอกวง กูมีแต่เลียดดอดอะ
รถเราไม่มีเหรอ มา
นอกวงไอ้ที่เดียว
อ๋อ เอ้ยยิงไม่โดน แม่งขับมุมดีจัด
โอ้ยกูอยู่นอกวงยิงกูอีกหน่อ มาเหลวมาเหลวโอ้
เอาพี่สองคนต้องกินไก่ มันมีรถป่ะ
ไอ้เหี้ยสเบียมวก
ไอ้ทางขวาไปฆ่ามันนะพี่
ไม่ชัวร์วะ
ดูน้อยๆนะเฮ้ยซ้าย
เฮ้ยโอ้ย
เหลือ
โอ้โห
โดนหัวไปแล้วพี่ไอ้ เดินเข่า สามกูด้วย
เวอร์
หมดแล้ว
เอ้าหมดแล้วเหรอ
หมดปะเอ้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
What
ตีนี้เขาเป็นอะไรกับกูเนี่ย
จริงครับน้องม่อน ธรรมดาครับน้อง
โอ้ยแต่กูคนเดียวกูจะหลุดว่ะ
ใช้ เอาไก่
แต่กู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 ก็ คือโดนถาโถม ก็ไปซัดเลยละกัน โอ้ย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 
สวนสวนสวน
ตัวนี้ครับ
ไปซ้าย
เฮ้ยโอ้โหวิ่งกันเต็ม
ถามจริง
มันก็วิ่งไม่สนใจเลยเลยเนาะไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้โหกูนึกว่าพี่โจ
โคตรแรง
น็อกหัวแตกตั้งเต็งเต็งเต็ง
อุ้ยเว้ย
เป็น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 อ่ะ
เอาเข้าทีมนี่พี่โจ้โคตรนิ่งอ่ะคนนี้ประสบการณ์น่าจะเยอะ ความนิ่งเขาน่าจะได้พี่มาเยอะเหมือนพี่เลย
เฮ้ยขับรถไปหน้าปั๊มตอน
นิ่งไอ้เหี้ยนิ่งไม่ขยับเลยเนี่ย
เฮ้ยท้ายเห็นปะน่ะวิ่งอยู่ เฮ้ย
นี่ก็นิ่งเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ
เฮิบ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 
โคตรนิ่งโคตรนิ่ง
โอ้
เฮิบเฮิบ
ตัวเดิน
นิ่งกันจัด
ชื่อมันหายใจปะเนี่ยวัยรุ่นตายไปแล้วมั้ง
อยู่สิไม่ค่อยสวยเลยต้องอีกสักเวลอ่ะพี่ไอ้
เฮ้ กี่เวลเองวะอันนี้
เวลสี่
สี่ป่ะ
ต้องห้าห้าสวย เวกเตอร์มาใหม่แล้วสวยอยู่นะพี่ว่าไง
เฮ้ยอีกแล้วเหรอไม่เติมแล้วครับ เลิกแล้วครับ เฮียกูถามจริง ในการ
ผมว่าอยู่โกดังเหรอ ขึ้นเขามาแล้ว
เฮียอ่าน
ขึ้นเขามาแล้ว
กินไปโดนเลยปะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนกินกันนะปะวะ
อะไร
เฮ้ยกูเบื่อว่ะไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
จริง โคตรน่าเบื่อเจออย่างเงี้ย
ใจคอมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เจออย่างงี้ต้องเล่นรอวงพี่ถ้าเจอพวกเนี้ย รอวงบีบอะเดี๋ยวก็เจอมัน
จิตใจมันรุ่มร้อนอ่ะ
ซ้าย
หินซ้าย
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายหินซ้าย
ซ้ายหิน
หินหินหินซ้ายหินซ้ายหินเลย
นอนอยู่ไม่หินหินอ่ะหิน
นั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้
หินเลย
ซ้ายพี่อ่ะ
ไหนวะ
หินเนี่ยหิน
มันบัก
ถึงแล้วเหรอ
นั่นแหละ
มันบักเออหินนั่นแหละ
เนี่ยเออหินเนี่ยเออนอนอยู่
หินนั่นแหละเออ
มันบัก
นอนอยู่
ผมเห็นบักนอนอยู่หลังหิน
เยอะเยอะไปเลย
เฮ้ยขวาตัวนึง
นี่ไงงูสิงมาแล้ว
ขวายิงพี่ด้วย สองตัว
พุ่มพุ่มส้มๆอ่ะที่พี่เล็งเมื่อกี้พุ่มส้มๆ
ไหนวะ
เฮ้ยสวย
แล้วก็หลังต้นไม้ตัว
ไหนตัวนึงวิ่งอยู่
ลุงแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ทางซ้ายทางขวา
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ถ้าไปไปทางขวาหลังต้นไม้อะแล้วก็โดน ยังอยู่วะหลังต้นไม้ชุบมันอยู่
โอ้ขวาแล้ว เจ็บมากเลือดเหลือแบบนัดเดียว
เหลือเหลือเหลือหลังหินข้างหลัง
เว้ยเดี๋ยวหลังหิน
น่าจะเดินมาแล้วพี่
ขวาขวาขวามาแล้วพี่ไอ้ มาเขียดตรงส้ม
นอนอยู่ปะน่ะ
หน้าเพียเลย
ขวา
ขวานะขวาต่ำ
ล่าสุดอยู่หน้าเพีย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบไม่ตายเฮีย
เฮ้ยตายครับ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 
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วครับ
ดัมเมจสุดท้ายด้วยเมื่อกี้
มันอยู่ในการคำนวณครับมันอยู่ในการคำนวณ
ไม่ไม่น่าตายเลยไม่งั้นได้แบบมันละ
ผู้ชมที่ดีเว้ย
มันจะยี่สิบแล้วอ่ะ ที่
ผู้ชมแม่งเห็นบั๊กโคตรดีอ่ะเฮีย
เออ